ครับผมก็สวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อ คุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีคุณพี่ทุกท่านด้วย ฝนกำลังตกนะครับผมกำลังลงเม็ดมาก็เดี๋ยว มาพูดเรื่องชวนชม ในช่วงฤดูฝนกันก่อนนะครับผมเรื่องปุ๋ยขออนุญาตยกไว้ก่อนเพราะว่ายังมีตังค์ซื้อปุ๋ยมาทำให้ดู ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะเมื่อคืนขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากก็พอดีไปได้ปูนแดงมาแล้วนะ มาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ในฤดูฝน จะมีอาการชมหัวเน่านะครับผมหัวเน่าได้ด้วยหัวเน่าแล้วก็จะทำให้กิ่งเสียหายกิ่งเน่า หรืออาจจะเป็นโรคลำต้นไหม้อย่างนี้นะครับผมเกิดจากเชื้อราแล้วก็มีแดดเผาด้วย วิธีแก้ไขได้ครับผม อืมใช้ปูนแดงนะครับผม อันนี้ปูนแดงนะเอามาโรยแบบนี้นะโรยแบบนี้แล้วก็รดน้ำไปตามปกตินะครับผม ก็โรยแบบนี้ถ้าเราต้องการ ถ้าเราต้องการให้ชัวร์ๆเลยนะครับผมก็โรยอย่างนี้ก็ประมาณ อ่าสิบห้าวันต่อครั้งนะ หรือว่าเดือนละสองครั้งก็พอในช่วงฤดูฝนนะก็แบบนี้จะทำให้แก้ปัญหา การติดเชื้อราการเน่าได้จากทั้งกิ่งทั้งใบนะ ตัวนี้จะแก้ได้เบ็ดเสร็จเลยนะ แก้ไม่ให้กิ่งเน่ายอดเน่าใบเน่า แล้วก็รากเน่าหัวเน่าได้ ปูนตัวนี้เรียกว่าปูนแดงปูนแดงตัวนี้จะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อรานะครับผม บางครั้งก็ขออนุญาตไม่ไม่ไม่สามารถถ่ายยี่ห้อให้ดูได้นะครับผม เป็นปูนแดง ที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อรา เราจะเรียกกันอีกอย่างหนึ่งคือปูนที่เขาใช้ทาหน้ายางนะครับผมทาหน้ายางพารานะทาหน้ายางพารานะครับผม แล้วก็วาแมนปูนกินหมากด้วยครับ ปูนกินหมากไม่ไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อรานะครับผมตัวนั้นจะสามารถแป้ไอ้ป้ายป้าย <coughs> ได้ป่ะที่นี่ <laughs> ก็หลายหวดแหม <coughs> โอ้ย ขนาดฝนตกก็ซื้อนี่ไข่เลยแหมเห็นป่ะ <laughs> ฝนตกมาน้ำป้อมแปมไข่เสยแหมกำลังไอแหมยังยังไม่ไข่นะกำลังไอเฉยไอก่อนนะครับไอก่อน โอ้ยเอาต่อกันครับผม อ่าคนคนที่กินหมากก็สามารถป้ายได้นะป้ายป้ายแผลที่เราตัดกิ่งได้ อันนี้ป้ายแผลได้ไหมป้ายได้เช่นกันตัวนี้ป้ายได้ดีดีมากด้วย หมายถึงว่าเราตัดกิ่งกันชมนะเราตัดกิ่ง เราตัดตรงไหนก็ตามเพื่อจะมีรอยรอยแผลนอกอย่างนี้เรามาป้ายได้ แล้วก็ให้โดนน้ำมันหมาดได้แล้วก็มาป้ายป้ายป้ายได้ อันนี้ต้องโดนน้ำมันหมาดก็ถึงจะป้ายได้นะ อันนี้ก็อันนี้เคยเคยเน่านะก็โรยไปแบบนี้ ก็นี่คือการทำให้จะชม หมดห่วงในช่วงฤดูฝนนะถ้าเราทำแบบนี้ผมไม่ยังไม่ทำนะเน่าไปแล้วต้น <coughs> โอ้ย ไม่ได้โกหกนี่พูดความจริงทำไมต้องอายอย่างนี้ด้วย ไม่ได้โกหกนะพูดจริงๆนะเนี่ยความจริงนะอืม ก็ อันนี้เพิ่งได้คุณเมื่อคืนนะพอไปซื้อมา อันนี้เขาจะขึ้นราคาแล้วโอ้ ปกติไม่ซื้อแพงขนาดนี้นะขึ้นราคาตกใจเลยซื้อมาได้แค่สี่ถุงเอง ก็แถวบ้านไปดูนะครับผมเผื่อมีขายนะถ้าไม่มีขายก็ก็ <laughs> เดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวจะว่าผมขายอีกเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะเราก็เอามาใส่กันแบบนี้ เดี๋ยวให้มีเงินซื้อปุ๋ยก่อนจะมาทำทำให้รู้ว่าเราให้ปุ๋ยเคยทำหลายครั้งนะให้ปุ๋ยการให้ปุ๋ยเราก็ไม่ต้องไปให้แค่รองก้นกระถางก็พออันนั้นกันเพราะการรองก้นกระถางให้เน่าได้ อันนี้เราใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ <laughs> โอ้ยเป็นอย่างแหมผมบ่ได้โกหกแกดิ <coughs> ไม่รู้เป็นไร มีคืนนี้มีเพียวนาให้ดูต้นหนึ่งนะต้นนี้นะ อันนี้ไม้สวยนะ แล้วเป็นรากธรรมชาติเอง ไม่ได้ตัดแต่งนะ ก็เกิดสนใจต้นนี้นะก็ต้นไม่ไม่ได้ตัวมากนะประมาณนี้เห็นไหมประมาณนี้นะประมาณนี้ไม่ตัวมากนะประมาณนี้นะ เผื่อเผื่อจะไปเลี้ยงก็สองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสองร้อยแปดสิบบาทที่ประมาณตัวนี้อันนี้ถูกมากนะ ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้นนี้อยู่ที่หกร้อยแล้วเนี่ย อันนี้สองร้อยแปดสิบบาท อันนี้อ๋ออันนี้เป็นเป็น เป็นแดงแดงมากแดงมาก อันนี้ไม่ได้ขายนะ อันนี้ กำลังจะทำอันนี้เป็นกำแพงนะเรียกว่า แดงกำแพงเศรษฐีนะครับผม แดงมากจะแดงมากเลยอันนี้แดงแสบตามากแดงแดงแสบตามากเลยอันนี้ก็กำแพงเศรษฐีเช่นกัน เห็นไหมกำลังออกดอกมาเห็นไหมนั่นคือดอกของของเขานะดอกของเขาตัวนี้จะดอกดอกค่อนข้างสมบูรณ์นะ สำหรับกำแพงตัวนี้กำแพงก็จะมีหลายแบบนะมีหลายแบบแบบกำแพงแบบใหญ่ๆเลยสวยๆก็มีแต่อาจจะดอกไม่เท่าไหร่นะกำแพงตัวนี้ ดอกนี่สุดยอดเลยจัดจ้านมากเดี๋ยวเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็อีกหน่อยก็ตัดกิ่งได้เยอะเลยนะอีกหน่อยก็ให้ปุ๋ยไปตัดกิ่งแล้วก็จะไปขยายพันธุ์ก็ได้กำแพงเอามานำเสนอต่อไปก็ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดต่อไปนะครับผมก็ต้องพยายามทำงานตัวใหม่ เพื่อตัวเองเพื่อตัวเองเพื่อตัวเองจะได้อยู่รอดอยู่ต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณที่คอยช่วยเหลือ ก็ผมนะพูดตรงๆนะอันนี้ไม่อายมั้ง มีหกชีวิตนะที่ต้องดูแลก็ต้องดิ้นรนพยายามทุกอย่างทำงานประจำด้วยแล้วก็มาทำงานงานเสริมด้วยงานเสริมคือชวนชมงานประจำก็ ก็เป็นลูกจ้างไงลูกจ้างชั่วคราวเองนะลูกจ้างชั่วคราวเป็นคนงานครับผมทำงานเป็นคนงาน อันนี้มาขายให้ดูเฉยๆไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์เดี๋ยวพูดพูดกันนะครับผมก็ไม่ดู แล้วก็อะไรอีก นี่แหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดูเวลาบ้านนะ จะว่าสวยไหมถ้าสวยแล้วก็คงจะเร่งปุ๋ยเข้าไปแล้วก็จะได้กิ่งมามาตัดอันนี้ก็ให้ยาฆ่าเชื้อฆ่าปูนยังเพิ่งให้เพื่อฆ่าเชื้อราเนี่ยเห็นไหมจะมีรอยเน่ารอยไหม้เหมือนกันนะถ้าเราไม่ให้ในหน้าฝนเป็นจริงๆนะครับผมอันนี้ <coughs> โอ้ย มัน <coughs> แม่นยังไงนี่มันแม่นยังนี่ ไม่รอดแน่เลย อาการแบบนี้ <laughs> ตัวนี้ไม้ ไม้ไม่สวยหรอก เอามาเปลี่ยนดินเมื่อกี้เนี่ย สงสารเรามาเปลี่ยนดินแล้วก็มาให้ปูนแดง ไม่ได้สวยหรอกตัวนี้ไม่สวย พูดตรงๆไม่สวย ดอกก็ประมาณนี้ประมาณนี้แหละ จะแดงก็ไม่แดงจะชมพูก็ไม่ชมพู โอเคเดี๋ยวผมจะทำกับข้าวก่อนนะครับผมแล้วค่อยว่ากันใหม่ในวันถัดไปนะพรุ่งนี้ครับผมขอบคุณทุกท่าน มากๆขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณเลยขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับผม เมื่อกี้บอกตัดตอนนี้ขอบคุณเลยกันนะขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ